Since that day I live in a dream.
เทศบาลเมืองแสนสุขนะคะ เห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะคะ มีบูธเยอะมากมายนะคะ ไปกันบูธแรกเลยนะคะ
อ่าวันนี้ก็เอาบอร์ด SUP มานะครับ มีตั้งแต่ SUP ธรรมดาที่เป็นแนว all-rounder นะครับ แล้วก็เป็น SUP race ที่เราดูตัวนี้นะครับ
อ่า
แบรนด์ทูเล่นะครับจากประเทศสวีเดน เป็นบรรทุกเรือบรรทุกสัมภาระบรรทุกจักรยานได้หมดครับตั้งแต่ eco car เลยครับ ก็หมื่นห้าพันรุ่นรถนะครับ
วันนี้ก็มีพวกสาย leash นะครับ แล้วก็จะมีพวก accessory
Accessory
ใช่ครับจะเยอะก็เป็นพวกสาย leash แล้วก็มีเก้าอี้เป่าลม เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปเอาไปลอยนั่งในใน
โอ้ยเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับ
เก่งอ่ะน้องเหมย
ตัวเก่งของเราเนี่ยคือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ลิปสติกสีสีก็คือจะเป็นแบรนด์แรกของโลกนะคะที่ทำลิปสติกแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะไม่มีสารเคมีค่ะไม่มีพาราเบนฟรีแล้วก็เอ่อไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยใช้ได้ตั้งแต่เด็กหกเดือนเพราะฉะนั้นมันอ่อนโยนมาก
แล้วก็
เนื้อโอเคมากเลยนะ
ๆใช่แล้ว
กระเป๋านี่เป็นกระเป๋าน่าสนใจนะคะ มีเต็นท์ด้วย
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์ทั้งหมดในทีเดียวเลยมาเยี่ยมชมได้
กาแฟนี่มีเมล็ดอะไรบ้างเอ่ย
เป็น house blend ครับ ไทย บราซิล เอธิโอเปียครับ
ชื่อก็แบบ to die for นี่คืออะไรที่แบบต้องลองสักครั้งอะไรประมาณนี้
We live in a dream.